ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับหมอจะมาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การดำเนินของโรคพาร์กินสันนะครับแล้วก็การดูแลเบื้องต้นนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรจริงๆแล้วก็ บ้านเราเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อย พบผู้ป่วยมากสักเท่าไหร่นักซึ่งมีความแตกต่างจาก ผู้ป่วยที่เป็นสโตรกนะครับทีนี้เนี่ยถ้าบังเอิญว่ามีสักวันหนึ่งนะครับมีคนที่เรารู้จักหรือเกี่ยวข้องเนี่ย หมอได้วินิจฉัยว่าเป็นผู้ป่วยพาร์กินสันนะครับ ให้เรานึกถึงเลยว่าจริงๆแล้วภาวะของโรคนี้ มันไม่ได้เป็นโรคที่รักษาด้วยวิธีการใช้ยาควบคุมอย่างเดียวนะครับ มันมีความจำเป็นที่จะต้องมองคุณภาพชีวิตในระยะยาวนะครับในอีกหลายหลายปีข้างหน้านะครับแล้วก็ดูว่าผู้ป่วยเนี่ยจะมีการดำเนินของโรคอย่างไรซึ่ง การที่ ถ้าเราได้เข้าใจธรรมชาติของ พาร์กินสันและการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยป้องกันได้ เรื่องในเรื่องของ ข้อจำกัดในการเคลื่อนไหวนะครับหรือกิจวัตรประจำวันเนี่ยเราสามารถจะป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับซึ่ง เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของคุณภาพชีวิตเป็นหลักเลยนะครับ โอเคครับผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยอยู่ๆเนี่ยเริ่มต้นก็มาอยู่ที่บ้านเนี่ยเรารู้สึกว่ามือเขาสั่นๆนั่งเนี่ยนะครับมือสั่นๆแล้วก็สงสัยว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับก็เลยพาไปหาหมอทีนี้เนี่ยหมอเขาก็เริ่มต้นก็อาจจะวินิจฉัยว่าเป็นพาร์กินสันนะครับ ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่เราไป หาหมอเนี่ยนะครับสิ่งที่เราได้มาเนี่ยก็คือการใช้ยานะครับแต่ทีนี้บางครั้งในบางโอกาสเนี่ยแรกๆที่เราไปเจอหมอแล้วได้ยามาเนี่ย เราอาจจะมองไม่ออกเลยว่าในอนาคตเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเพราะว่าโรคนี้ไม่ได้ดูแลด้วยวิธีการใช้ยาอย่างเดียวนะครับการดูแลรักษาเนี่ยก็คือจะต้องมี2ระบบ2อย่างควบคู่กันไปก็คือ1การใช้ยาควบคุมอันที่2ก็คือการดูแลปฏิบัติตัวนะครับโดยมีเป้าหมายว่าให้มีคุณภาพชีวิต ในระยะยาวเนี่ยได้ดีนั่นเองนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยภาวะโรคพาร์กินสันเนี่ยมันจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความเสื่อมนะครับหรือการดำเนินของโรคทางสมอง ซึ่งมันค่อยเป็นค่อยไปนะครับมันก็จะแย่ลงไปแย่ลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับมันไม่ได้แบบแปลว่าวันนี้มือสั่นต่อไปก็จะมือสั่นอย่างเดียวนะครับมันก็จะมีปัญหาเรื่อง การเดินการเหินนะครับต่างๆมากมาย เบื้องต้นเนี่ยก็คือมันมีการ ผิดปกตินะครับในระดับของสารเคมีตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าลีโวโดปานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีการขาดไอ้เจ้าสารเคมีตัวนี้ในร่างกายเราเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องเพิ่มยาก็คือเพิ่มยาในกลุ่มของลีโวโดปาเนี่ยนะเข้าไปนั่นเองนะครับเขาจะมีอาการเริ่มต้นอย่างไรครับผู้ป่วย ในลักษณะแบบนี้แล้วก็ถึงเราจะได้ตระหนักไปหาหมอเนี่ยก็คือเริ่มต้นเนี่ยนะครับเราสังเกตว่าเวลาคนที่บ้านเราเนี่ยนั่งแล้วก็มือก็สั่นๆในลักษณะแบบนี้นะครับอาจจะเริ่มต้นจากที่ ข้างเดียวนะมือหรือนิ้วข้างเดียวก็ได้นะครับต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะเป็นได้ทั้งนิ้วมือทั้งสองข้างเลยก็ได้นะครับ แม้ว่าเราจะกินยาไอ้เจ้าลีโวโดปาตามที่หมอเขาให้ไปแล้วก็ตามเนี่ยเขาบอกว่าภายใน 3-5 ปีในอนาคตนั้นน่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลง มากขึ้นไปอีกในทางที่แย่ลงแม้เราจะกินยาอย่างครบก็ตามนะครับ ทีนี้เขาจะมีอาการอะไรอีกบ้างเช่นการเกร็ง การตึงแข็งของกล้ามเนื้อข้อต่อต่างๆเช่นเวลาที่เราจะ ง้างแขนขาเนี่ยนะครับหรือจะมีการดัดอะไรต่างๆเนี่ยมันดูเหมือนจะฝืดนะครับ ดูเหมือนข้อต่อเนี่ยจะคล้ายๆกับ หุ่นยนต์นะครับคือเวลาจะง้างเนี่ยก็ง้างออกยากแล้วนะเวลาจะให้งอศอกงอเข่าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะง้างยากนะครับอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าโทนของกล้ามเนื้อเนี่ยมันตึงมากขึ้นนะครับแข็งมากขึ้นดังนั้นเนี่ยอาการที่ ข้อต่อหรือกล้ามเนื้อที่มันเกิดการขยับ ด้วยความฝืดความตึงเนี่ยนะครับไม่หล่อลื่นเนี่ยมันก็ทำให้ท่าเดินของเขาเนี่ยจะแข็งแข็งนะครับท่าเดินแข็งแข็งเหมือนหุ่นยนต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เขาเริ่มต้นที่จะก้าวเดินเนี่ยนะครับเขาพบว่า สมมุติว่าคนไข้ยืนอยู่นะครับเราก็บอกให้เดินเนี่ยกว่าเขาจะเริ่มต้นที่จะก้าวขาไปครั้งแรกเนี่ยนะก้าวแรกเนี่ยเขาจะเริ่มต้นได้ด้วยความลำบากนะครับกว่าจะก้าวไปก้าวแรกแต่ถ้าพอเดินในก้าวที่2ก้าวที่3ต่อไปปุ๊บเนี่ยเขาจะเดินอย่างรัวๆโดยที่ว่าก้าวเนี่ยสั้นๆไปเรื่อยๆนะครับคือการสเต็ปของก้าวเนี่ยจะเร็ว แต่ว่าในช่วงระหว่างก้าวความยาวของก้าวแต่ละก้าวเนี่ยจะสั้นลงนั่นเองทีนี้พอเราสั่งให้เขาหยุดเนี่ยใน เมื่อถึงความรุนแรงของอันนึงเนี่ยบอกเดินเดินไปแล้วพอหยุดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะหยุดไม่หยุดยากนะครับก็คือเวลาเบรกเนี่ยถ้าจะหยุดเนี่ยเขาอาจจะขมำล้มลงไปได้นะครับอันนี้คือปัญหานั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าโรคเนี่ยมันดำเนินต่อไปมากๆแล้วครับจะเกิดอะไรขึ้นเรานึกถึงสภาพว่าผู้สูงอายุเนี่ยนะครับนั่งเก้าอี้นะครับแล้วก็หลังค่อมๆนะครับคอตกๆไหล่ห่อๆนึกภาพออกไหมครับคือตัวเนี่ยจะงุ้มแบบนี้นะครับก็คือว่าในลักษณะของท่าที่ไหล่ห่อนั่นเองหัวก้มคอตกซึ่งคำว่าคอตกเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่า คอไม่มีแรงนะครับเป็นเพราะว่ามันเกิดการเกร็งนั่นเองนะครับซึ่งในลักษณะของท่านั่งที่มีการงอตัวในลักษณะแบบนี้ค่อมๆเนี่ยไหล่ห่อๆเนี่ยมันทำให้ความอึดนะครับของเขาลดลงเพราะว่า ช่องความจุของปอดนะครับปอดก็จะแฟบลงเพราะว่าไหล่เขาห่อเรานึกภาพออกนะครับโอเคเพราะนั้นเนี่ย บางทีการที่มีการเกร็งเขาเรียกว่าความฝืดของการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อต่างๆของข้อต่อมันฝืดปุ๊บเนี่ยจะทำให้เขามีปัญหาเรื่องการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับเช่น จะติดกระดุมนะครับจะหยิบ อาหารเข้าปากก็จะยากและเพราะเขาจะกำยากจะคลายก็ยากใช่ไหมครับจะโกนหนวดจะใช้มีดทำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเพราะนั้นในลักษณะสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องตระหนักว่าสักวันหนึ่งผู้ป่วยที่เป็นพาร์กินสันที่เราเห็นแค่สั่นๆในระยะแรกเนี่ยก็จะพัฒนาไปในลักษณะที่อาการที่หมอเคยบอกนั่นเองเพราะฉะนั้นมันก็ได้มีการเตรียมตัวแล้วก็จะต้องมีการบริหารและก็จัดการ ทั้งตัวคนไข้แล้วก็ทั้งตัวสิ่งแวดล้อมด้วยนั่นเองนะครับทีนี้พอหัวข้อนี้มันเป็นหัวข้อใหญ่นะครับหมอขออนุญาตที่จะ ทำเป็น คลิปต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับโดยที่ จะพูดถึงในเรื่องของการดูแลรักษานะครับ